เหตุการณ์สุดระทึกขวัญกันหน่อยเดือดเดือดกันเลยนะครับคุณผู้ชมเป็นคลิปวินาทีที่ต้องมีปฏิบัติการในการไล่ล่าสำหรับคนร้ายนี่นะครับคุณผู้ชมซึ่งแหกด่านแล้วก็หลบหนีแบบสุดชีวิตเลยทีเดียวนะครับซึ่งมีการตั้งด่านในพื้นที่จังหวัดราชบุรีแล้วก็คนขับคนนี้นี่นะครับพอขับเข้ามาปุ๊บเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามที่จะขอตรวจค้นรถไปตามปกติปรากฏว่าไปเจอถุงพลาสติกนะครับวางอยู่ข้างๆเบาะคนขับแล้วก็ด้านในถุงพลาสติกดังกล่าวเนี่ยบรรจุยาบ้าเอาไว้เกือบเกือบ แปดพัน เม็ดนะครับนี่เป็นเหตุผลที่ทำให้คนขับรถคันนี้เนี่ยนะครับต้องซิ่งหนีสุดชีวิตแล้วก็เห็นบอกว่าคนขับเนี่ยพยายามยัดเงินเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยอ่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะครับไปติดตามกรณีนี้กันครับ
อืม
นี่เลยนะครับก็ขับเข้าด่านมาตามปกติแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงก็เรียกตรวจนี่นะครับภาพจากกล้องหน้ารถของตำรวจทางหลวงเผยให้เห็นนาทีไล่ล่าสุดระทึกขวัญนะครับนี่น่าจะเป็นจังหวะที่มีการพูดคุยเจรจากันนะครับแล้วก็อาจจะขอตรวจค้นนี่เลยนะครับหลักฐานชัดเจนนะครับเพราะว่าพยายามที่จะติดสินบนเจ้าหน้าที่ตำรวจมีแบงค์อะไรบ้างแบงค์แดงๆแบงค์ม่วงๆนี่นะครับเท่าที่เห็นแล้วก็พยายามที่จะนับดูน่าจะถามตำรวจว่าจะเอาประมาณกี่บาท
ครับ
ใช่ไหมครับคุณฟารุกน่าจะถามประมาณนี้เลยแล้วก็จะได้นับเงินให้นี่เลยนะครับก็เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญแล้วก็หลังจากนั้นตำรวจก็น่าจะปฏิเสธไม่รับเงินนี่นะครับแล้วก็ได้มีการซิ่งแหกด่านเป็นที่มาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงก็ต้องใช้ความเร็วแบบสุดชีวิตเช่นเดียวกันเรียกว่าเหยียบมิดไมล์นะครับเหยียบมิดไมล์เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายหนีไม่รอดอย่างที่เห็นนะครับก็คือรถเสียหลักพุ่งลงข้างทางพลิกคว่ำแล้วก็ล้อชี้ฟ้าไปเลยทีเดียวนั่นเองครับนี่เป็นวินาทีในการขับรถไล่ติดตามรถกระบะต้องสงสัยคันนี้นะครับที่ขับหนีด้วยความเร็วสูงแบบมิดไมล์บนถนนเลียบคลองชลประทานอยู่ที่ตำบลดอนแร่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีฝุ่นตลบคละคลุ้งไปเลยทีเดียวครับก่อนที่รถกระบะคันดังกล่าวจะเสียหลักพุ่งลงข้างทางแล้วก็พลิกคว่ำสภาพเนี่ยโอ้โหพังยับเยินไปเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยคนขับนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องรวบตัวเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็น่าจะสังเกตดูว่าเอ๊ะได้รับบาดเจ็บมากน้อยขนาดไหนคือถ้าเจ็บหนักๆก็น่าจะต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลไปรักษาก่อนนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยไม่ได้เจ็บหนักมากก็น่าจะมีการสอบสวนสอบปากคำนี่เลยนะครับถุงพลาสติกใสที่ว่านี้ด้านในเนี่ยเป็นยาบ้า
อืม ครับ อืม อืม
เจ็ดพันเก้าร้อยสิบหก เม็ดนั่นเองครับ ตำรวจรีบเข้าไปตรวจสอบและคุมตัวคนขับทราบชื่อต่อมาชื่อว่านายชาญณรงค์อายุ สี่สิบเก้า ปีเขาได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเจ้าหน้าที่ก็เลยช่วยกันปฐมพยาบาลในเบื้องต้นจากนั้นเมื่อตรวจค้นภายในรถนะครับไปเจอถุงพลาสติกวางอยู่บริเวณเบาะข้างคนขับอย่างชัดเจนวางหราอยู่เลยนะครับภายในบรรจุยาบ้า เจ็ดพันเก้าร้อย กว่าเม็ดตำรวจจึงทำการยึดเอาไว้เป็นของกลางทันที ทางด้านของจ่าสิบตรีประเสริฐภูลสิริท่านเป็นตำรวจทางหลวงหน่วยบริการประชาชนวังมะนาวเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยตำรวจเขาก็ตั้งจุดตรวจเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่กำลังขับรถมุ่งหน้าไปที่จังหวัดเพชรบุรีทีนี้เนี่ยเมื่อเรียกรถคันดังกล่าวเพื่อตรวจสอบนะครับคนขับเขาไม่ยอมลดกระจกลงในตอนแรกนะครับแต่ว่าพยายามที่จะเร่งเครื่องแหกด่านหนีนี่น่าจะเป็นวินาทีที่นะครับยกมือไหว้ปุ๊บนะครับก็คงจะถามตำรวจนะครับให้เงินได้ไหมติดสินบนได้หรือเปล่าทำนองนี้นะครับเจ้าหน้าที่เขาก็เลยไล่ล่าติดตามพร้อมประสานสภ.เมืองราชบุรีช่วยกันสกัดจับทันทีจนกระทั่งคนขับรถเสียหลักพลิกคว่ำดังกล่าวนั่นเองครับเบื้องต้นได้ควบคุมตัวนายชาญณรงค์คนขับรถพร้อมของกลางนั่นก็คือยาบ้าส่งพนักงานสอบสวนสภ.ปากท่อเพื่อขยายผลถึงเครือข่ายและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
แหมแล้วใช้มุกเก่าด้วยนะครับ มีการยื่นแบงค์ถามตำรวจนะฮะคุณผู้ชมลองดูสิ <laughs> ในมือว่าแบบมีกี่บาทอะไรอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าหลายคนดูข่าวนี้อยู่อาจจะแบบแซวนะฮะพี่ตำรวจเห็นว่าไม่มีแบงค์สีเทาหรือเปล่าก็เลยไม่รับ คุณผู้ชมครับสมัยนี้ผมบอกตามตรงนะฮะในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขามีกล้องติดอกทุกคนอยู่แล้วหนึ่งเลยเพื่ออะไรครับเพื่อนี่แหละฮะเวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันจะได้เห็นกันแบบชัดเจนกันไปเลยสองคือแนวทางการปฏิบัติครับจะได้ลดนะฮะเรื่องของความทุจริตแล้วก็หลายคนจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเมื่อกี้ตำรวจทำอะไรเราเนี่ยอย่างน้อยมันมีกล้องที่ติดหน้าอกของตำรวจอยู่เป็นหลักฐานไว้ใช้ป้องกันตัวตัวเราเองได้ด้วยแล้วก็ป้องกันตัวของตำรวจได้ด้วยอีกเช่นเดียวกันคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงคุณไปลองสังเกตตำรวจตามแยกต่างๆก็ได้หรือว่าตามโรงพักที่เขากำลังจะออกไปปฏิบัติภารกิจก็ได้คุณนั่นครับเขาจะมีกล้องติดอก
ครับ
ทุกคนอยู่แล้วถ้าพูดง่ายๆอืม
ครับวินาทีนั้นเนี่ยคนที่กระทำผิดกฎหมายก็คงจะไร้ยางอายไปแล้วนะฮะถึงจะติดกล้องแต่ก็ข้าไม่กลัวทำนองนั้นนะครับก็พยายามที่จะเสนอสินบนกันไปก็ต้องชื่นชมนะครับนี่เป็นตัวอย่างของตำรวจน้ำดีนะ
อืม ครับ ใช
นะครับทำดีก็ต้องชื่นชมนะครับที่ไม่รับเงินสินบนนั่นเองครับ
่ ครับ